ไข่เฮาบ่ได้ใส่ผัดลง แต่ว่าเฮาเจียวแล้วเฮาก็ทอดเอามากินนำกันตามหลังครับ ข้าวผัดปลากระป๋องอยู่แล้วครับ เมนูเฮ็ดง่ายๆ เวลาบ่หลาย สวัสดีครับพี่น้องครับ หิวข้าวเที่ยงแล้ว เอ้า แซบเสยofficial กลับมาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาจัดเมนูง่ายๆแล้วกันครับ เฮ็ดเมนูง่ายกินคือกัน มื้อนี้มีปลากระป๋องเหลือสองครับ ไข่หนึ่ง กับข้าวที่หุงไว้เย็นแล้ว ก็เลยว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูข้าวผัดปลากระป๋องแบบง่ายๆ พร้อมน้ำซอสปลากระป๋องราดแบบฉ่ำๆ ก่อนเริ่มลงมือเฮ็ดนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้แซบเสยofficial นำแน่ครับ เอ้า ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลย ขอเวลาเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็มาลงมือผัดนำกันครับ มื้อนี้ป๋าแจ็คสิพาเฮ็ดง่ายๆเลย แต่แซ่บแน่นอนท่านผู้ชม แมวก็ฮ้องงาวๆอยู่ครับ เอาแมวน้อยมาเลี้ยงอยู่บ้าน ปลากระป๋องครับ เฮาแยกเนื้อกับน้ำออกจากกันนะครับ เพราะเฮาสิเอาแต่เนื้อ เนื้อเป็นเนื้อปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศครับ เฮาสิเอาแต่เนื้อไปผัด ส่วนน้ำซอสเฮาก็สิเอามาเฮ็ดเป็นน้ำราดครับ ที่แยกออกมาแล้ว โอ้ แมวน้อยได้กินปลากระป๋อง เฮาก็แกะ สับครับ พอให้มันแตก แต่บ่ถึงกับต้องเละนะครับ เพราะเฮายังอยากได้ เวลาเคี้ยวยังอยากให้มันเป็นตอนอยู่ เมนูกันตายเด็กหอ ข้าวผัดปลากระป๋อง เอาส่ำนี้พอครับ ส่วนน้ำซอสเดี๋ยวเฮาค่อยมาปรุง ลงมือครับท่านผู้ชม เฮามาฟัง มาเฮ็ดไปพร้อมกับฟังเสียงแมวไปพร้อม <laughs> พอดีป๋าแจ็คเอาเอ็นดูแมวน้อยสองตัวมาเลี้ยงไว้อยู่บ้านครับ แทนจอมมารบูที่เหี่ยไป อ่ะ ลงมือนำกันเลยครับ กระเทียม เอาให้หอมก่อนครับ กระเทียม แล้วก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋องครับ พอปลากระป๋องลง เฮาก็เอาข้าว เครื่องปรุงมีแค่น้ำตาลนิดหน่อยครับ แล้วก็ซอสปรุงรส ผงนัว แล้วแต่คนมัก ไผมักก็ใส่ ใช้ไฟกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าเฮาอยากให้มันร่วนๆ แห้งๆ แน่ ที่ใส่ปลากระป๋องก่อน เพราะว่าบ่อยากให้ข้าวติดกระทะครับ สาเหตุ เฮาก็ค่อยๆ ผัดไป กระทะก็หมุนไปพร้อม กระทะฮ้าง แมวน้อยอาละวาด เพิ่งเอามาได้ 2 มื้อครับท่านผู้ชม เอ้า นอกเรื่อง เห็นบ่ครับ ข้าวผัดปลากระป๋องเฮา เฮาอยากให้มันร่วนขึ้นนี่หั้นนะครับ ผัดมันร่วน เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ ข้าวก็สิมีความร่วน ร่วนซุยงาม แต่ถ้าไผอยากให้แห้งกว่านี้คือค่อยๆ ผัดไปอีกครับ ผัดไฟอ่อนๆ ผัดไฟกลางไป อ่ะ ครับ เดี๋ยวขอเวลา นะ เห็นบ่ครับ เห็นความสวย เดี๋ยวขอเวลาจัดแต่งจานแป๊บนึงครับท่านผู้ชม อ๋อ คักแท้พุ้นนะ นี่เป็นซอสครับ เฮากับกระเทียม พริกซอย มะนาว ไผมักส้มหลายก็ใส่หลายเด้อครับท่านผู้ชม น้ำปลา ไผมักเค็มก็ใส่หลายคือกัน ตีให้เข้ากันเป็นซอสราดครับ แล้วก็โรยหอมซอยสักหน่อยครับ ไผมักผงนัวใส่ผงนัวพร้อมเด้อ ไปจัดจาน เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย มาเฮากินข้าวเที่ยงนำกันครับมื้อนี้ เอาออก เอาออกเลยถ้วยนี่ สิได้เห็นง่ายๆ หน่อยครับ ถ้วยน้ำราดอะนะ อ่ะ ก่อนเริ่มลงมือกินนำกันครับ ฝากอีกจักรอบนะครับ ฝากพี่น้อง กดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้กันแน่ มาลงมือกันเลยครับนะ คือไข่เฮาบ่ได้ใส่ผัดลง แต่ว่าเฮาเจียวแล้วเฮาก็ทอดแล้วมากินนำกันตามหลังครับ ข้าวผัดปลากระป๋องอยู่แล้วครับ บักนาว ไผมักส้มแฮงก็ใส่หลายๆ เด้อครับ ไผบ่มักแฮงก็ใส่โฮยๆ พอได้กลิ่นหอมๆ ก็พอ ไข่เฮาเจียวเอาครับ แล้วก็มาหั่นสับลง กินง่ายกว่า ฮะ ลงมือ เมนูเฮ็ดง่ายๆ เวลาบ่หลาย กินแอ้มกับแตงกวา ทำง่ายแต่อร่อยครับ ใผมีข้าวเย็น ข้าวหุงข้ามคืน เหลืออยู่บ้าน ปลากระป๋อง ไข่ จัดเลย ใส่น้ำราดจักหน่อย ได้ความฉ่ำขึ้นของซอส พาพี่น้องกินข้าวยามเที่ยง เบิ่งรถไกลไปไกลมาหน้าเฮือนครับ บรรยากาศครัวป่าแจ็คคือเก่า กระตับพริกสดเข้าไป แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายแต่กินแซ่บ คนมาหายายข้างเฮือน คักนะครับ กดติดตามให้กำลังใจกันหลายๆ นะครับท่านผู้ชม ตอนแรกว่าสิบ่ถ่าย เอ้า เมนูเฮ็ดง่ายแท้ว่ะ เผื่อท่านผู้ชมสนใจเมนูนี้ก็เลยเอาถ่าย นั่งกินข้าวท่านผู้ชมพร้อม ราดซอสเข้าไปพร้อม แฮ่งหอม น้ำซอสนี่เฮ็ดเป็นน้ำยำก็ได้ครับ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หั่นลงไปนำ แซ่บคือกัน EP ก่อน ต้มแซ่บหนังงัว ขั้นตอนหลายเฮ็ดยากแล้ว EP นี้ขอขั้นตอนง่ายๆ ใช้ของบ่หลาย <laughs> จัดคำเน้นๆ เน้นๆ ถึงเมนูจะง่ายแต่กินแซ่บ กินอร่อย นะครับ ใส่ซอสราดเลย แฮงคัก คิดฮอดข้าวผัดปลากระป๋อง สมัยไปเรียน สมัยไปเฮ็ดงานโรงงาน <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานทุกคนครับ ว้า หมดเลย ทั้งกินทั้งแซ่บไหม ใส่น้ำซอสฉ่ำๆ แฮงคัก นะ คักฮะ แซ่บ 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 แซบเสยแล้ว หมด Ep นี้หมด เพราะว่าแยกมาให้เขาแล้ว <laughs> เมนูกินง่ายแต่แซ่บครับ เน้นๆ เต็มปาก ผ่าน ข้าวผัดปลากระป๋อง วิธีง่ายๆ ครับ อย่างที่บอก เฮาแยกเนื้อออกจากน้ำก่อนครับ เอาน้ำซอสมาปรุงเฮ็ดเป็นน้ำยำก็ได้ แล้วก็ผัดกระเทียมแล้ว ถ้าคนอยากลดขั้นตอน บ่อยากเจียวไข่ก็ตอกไข่ลงไปผัดกับกระเทียมก่อนครับ แล้วก็ค่อยใส่ปลากระป๋อง แล้วค่อยใส่ข้าว มันสิบ่ติดกระทะนะครับ เอ้า EP นี้ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับ แซ่บคือเก่าครับท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้นำแน่ แล้วก็ EP หน้า ป๋าแจ็คสิหาหยังมาเฮ็ดสู่กินครับ หรือว่าสิได้มีโอกาสรวมตัวกับทีมงานเมียจ่มอีกครับ ไปเฮ็ดกิจกรรมหยังกะกดติดตามไว้แล้วครับ บ่พลาดทุก EP หลังจากนี้แน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณหลายๆ บ่ยาวนะครับ แต่กลับมาพบพ้อกัน EP หน้าครับ อิ่ม <laughs> บ๊ายบายครับพี่น้องครับ